แย่มากโยมเอ้ย เจริญพรเนอะนะ ก็ให้โยมแกไปซื้ออเมซอน บอกว่าให้ไปเอาอเมซอนของแท้มาหนึ่งกระปุก อ๋อ หนึ่งแก้วนะ หนึ่งโจ๊ก ภาษาอีสานเนาะ นะ ก็ให้แกไปซื้อมานะ ว่าให้เอามาหนึ่งแก้ว เอาของแท้เนอะนะ ก็ผ่านไปตั้ง 2 เดือน โยมเอ้ย เพิ่งแต่มาถึงนะ โอ้ เพิ่งแต่ได้ฉันอเมซอนของแท้นี่แหละโยมเอ้ย รอตั้ง 2 เดือนนะ ก็เลยถามว่าไปนานแท้ นึกว่าเอาเงินเราไปแล้ว หนีไปไหน ที่ไหนได้ เขาบอกว่าไปเอาที่ประเทศซะด้วยนะ หลวงพี่ ป่าอเมซอนอยู่ประเทศอะไรนะ
โอ้
ป่าอเมซอนอยู่ประเทศอะไรนะ ไอ้
น่าจะผิวดำอะ
โอ้ นั่นแถวไอ้ น่าจะ
แอฟริกา
แอฟริกา เออ ใช่ไหม
ใช่ไหม
โอ้ โยมเอ้ย ตั้งแต่นั้นละแอฟริกาเด้งนะ กว่าจะได้ฉันอเมซอนนะ โอ้ ឆ្ងាយจนนะ ไกลมากเลย แบบนี้แย่นะ ไม่ต้องไปเอาถึงนู่นก็ได้ บอกให้ไปตรง ปตท. ก็บอกว่าทำไมไม่บอกเราเนาะ ใครจะไปรู้เราว่าจะซื่อบื้อขนาดนี้นะ <laughs> เนาะนะ โอ้ มะแก้วเกยทอนี่โยมเอ้ย <laughs> สนามนะ